สวัสดีครับ คลิปนี้เราเจอใหญ่ชินบัญชรในงานประกวดพระของอาจารย์สุรพลสารไม้สัก พี่ใหญ่ทำไมถึงมางานนี้
ณตอนนี้นะครับก็งานประกวดจากที่ซบเซามานานนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยว่าตอนนี้มีวิทยาศาสตร์เข้ามาก็คือมีกล้องนะครับแล้วก็มีพวกคือหลายๆอย่างนะตอนนี้นะคือเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยเราถือว่าโอเคมากนะครับเพราะว่า
ครับ
วันนี้ผมก็เอามาเหมือนกัน
อ่า
มาพิสูจน์เหมือนกันเพราะที่ผ่านมาก็ไป หาอาจารย์ละอนะครับที่ลพบุรีนะครับก็ไปพิสูจน์แล้วก็
อ่า
มีการรับรองแล้วครับ confirm เกี่ยวกับเรื่องพระเราแล้วว่าเฮ้ยพระชินใหญ่ชินบัญชรเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วนะแล้วตอนนี้เราก็คือมาทดสอบที่ของอาจารย์สุรพลสารไม้สักมาดูว่าพระเราอะ
อ่า ว่า เพื่อที่
จากที่เราดูหลายๆคนหลายๆที่เนี่ยอย่าไปมองว่าเราเป็นคนเด่นคนดัง
ครับ ครับ
ให้ดูพระเราว่าพระเราเนี่ยโอไหม
อ่า
ถ้าโอก็ได้มีคำอีกนะครับนี่คือหลักการในการ
คือ
พิจารณาพระเรา
ที่ไหนมีการตรวจสอบมีการประกวดแนววิทยาศาสตร์ใหญ่ชินบัญชรจะไป
ต่อไปก็จะไปเกือบทุกที่แล้วนะครับณตอนนี้คือมีเวลาว่างแล้วก็อยากจะเดินทางไปคือไปหลายๆที่หลายทางเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นแบรนด์เราอย่างดีเลยคือหนึ่งเฮ้ยเราไปทุกที่แล้วมีคำตอบที่เราอยากได้ยินอะไรประมาณนี้นะครับ
อ่า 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 ครับ ตอนนี้มีพระมีคนว่าพระใหญ่ชินบัญชรเกเยอะไหมหรือน้อยลงแล้วหรือไม่ได้ยินแล้ว
ตอนนี้ จากเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนี่คือโอ้เอนตี้เรามากนะครับโดยปัจจุบันนะครับไม่มีละคือเราเอาพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ไง
ตรงๆเลย อ่า
ถ้าวิทยาศาสตร์เชื่อถือไม่ได้ก็ได้ล้างไพ่แน่ครับงานนี้นะครับก็คือหลักการในการคือต้องเชื่อวิทยาศาสตร์นะตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องน้ำยาหรือเครื่องสแกนอะไรก็แต่อะไรที่มาช่วยเหลือในเรื่องของการดูพระที่บอกว่าเก๊
ไม่ต้อง <laughs> ครับ ครับ
แล้วก็มาดูใหม่ดิ มันจะอาจจะแท้
ครับ
นะครับในสายตาคนบางคน มันเป็นแบ่งกลุ่มกันประมาณนั้นนะว่าเก๊แท้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้นะครับแล้วตอนนี้คือ
ครับ
เราต้องแบบเผยแพร่นะครับ
เฮ้ยพี่ใหญ่ เพิ่งเปิดโครงการพระแสนองค์ไปตอนนี้เป็นไงบ้าง
ยังใส่ไม่หยุดเลย
เฮ้ย
ก็รับไม่ทันไลน์ไม่ตอบก็คือพยายามจะตอบแต่ก็จะพยายามเพราะว่าวันนี้บอกว่าตั้งใจจะมาที่นี่ก่อน
ครับ ครับ
ปล่อยไปโปรเจกต์เราคือเราจะนิรมิตไดโนเสาร์นะครับสวนน้ำหุ่นเหล็กนะครับแล้วเอาไว้ให้เด็กเที่ยวกันนะครับโดยที่ว่าเรามีโปรเจกต์จากการพิจารณาแล้วว่า
นะ เอาไว้เป็นที่แหล่งท่องเที่ยว
อายุตั้งแต่กี่ขวบก็แล้วแต่ไม่เกิน15เราให้เข้าฟรีหมดเลย
อ่า
นั่นคือโปรเจกต์ที่เราทำนะครับโดยเราใช้พระที่เรามีนะครับ
ครับ ครับ เอ้ย
ทำให้เกิดประโยชน์
ใหญ่รู้สึกไงกับงานประกวดพระที่คนแนววิทยาศาสตร์ดีขึ้นตามลำดับ
ณ ตอนนี้นะผมมองว่าเอ้ยคนเริ่มกระตือรือร้นนะครับอยากตรวจทางวิทยาศาสตร์
อ่า
คือจากที่ว่าซบเซาไปนานนะครับมีการข้อถกเถียงนู่นนี่นั่นณตอนนี้เรามาดูแล้วเฮ้ยงานคนเริ่มเยอะแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยผู้จัดแสดงว่าผู้จัดนี้ใช้มาหลักวิทยาศาสตร์มามาก
ครับ
มันก็เป็นการที่ทำให้แบบให้เกิดความเชื่อถือครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะ
ครับ ครับ
เราก็สนับสนุน
ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ